อยู่ในโรงรถบัส ฉวีวรรณ เตรียมตัวจะเช็คเอาออกแล้วนะครับ รถดีมาก โชเฟอร์คนขับ เอาไปแล้วครับ อันนี้คันนะครับที่ร่วมเดินทางด้วยกัน แต่ไม่ได้ไปที่เดียวกัน10 ล้อด้วย อันนี้คือคันที่เราขึ้นนะ แค่นี้1 2 4โชเฟอร์ครับ โอ้โหจะบอกว่าคันนี้ก็สวยนะ ทรงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเหมือนเป็นทรงใหม่นะคันนี้ต่อจากอู่มีแสงยูนะ รถบ้านเดียวกันเนี่ยสูงมากแต่ละคัน คันนี้ต่อจากโอ้ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ทรงยูโร9บัวหลวงทัวร์ เหมือนจะเคยเห็นใน YouTube นะ ไอ้รถบัสดังนะครับ เจอที่สะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่นะ ชัยวัฒน์ด้วยโอ้โห เจอรถบัสดังครับชัยวัฒน์นะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะตอนนี้นะ
Okay.
ชัยวัฒน์นะครับ1 2 3 4 4รถเราจอดข้างชัยวัฒน์เลยนะเนี่ย คันนู้นเปิดไฟเทค ชัยวัฒน์ผมไปนู่นแล้ว จะออกแล้วครับเนี่ย โชคดีมากนะครับผม
จะมีนี่อีกนะ
เขาจะออกไปแล้ว ชัยวัฒน์นะครับ ไปแล้วครับจริงๆมี4บัสนะครับ โน่น4บัสนะครับวันนี้ มากาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เขาออกมาเรา แล้วก็มีคันหนึ่งแถม สอนมณีทัวร์ ครับ เขาออกกันหมดแล้วรถเรายังไม่ออกเลยฮะเนี่ย ยังรอผู้คนกันอยู่ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเสียงเรียกร้องนะ ทุกคนกำลังตั้งใจดูอยู่นะครับขอบคุณมาก
อยาก ขอมือคือหน่อย
เอาไปเลย
เจ้าพี่เอ๋ย น้อง คร่ำครวญ เหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอะไร น้ำตา อาบแก้ม เพียงแซมด้วยเพชรสวัย แวววับ จับหัวใจ เอาแสงใต้ งามจับตา เหมือนแสงเพ็ญ เหล็กแก้วอันล้ำค่า แสง ไฟส่องมา แล้วชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ ที่เราระบม ไม่อยาก พลาดฝัน พิรม จำใจ คง ใจไปจากนวล สายชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ ดาว
แล้วก็บัวลอยต่อเลยค่ะ เอาเดี๋ยวจะลองน้ำขวัญ เอาเอื้อย
ตอนมืดแล้วนะครับ ข้างบนกำลังสนุกสนาน ข้างล่างก็นอนกัน
กัน ในงานวันออกพรรษา กันยอดชีวิตเป็น
ลำลูกกาแล้วไปถึงบ้านแล้วครับทุกคน ถึงแล้วนะครับบ้านเรา ใช่ แต่เราต้องไปเอารถที่โรงเรียนอยู่นะรถจอดอยู่โรงเรียน
ไป อยู่ไหน ผู้ชายไม่กินสับปะรด รวยก็รักไม่รวยก็รัก รวยก็รัก
อยู่ด้วยกันนะวินาทีสุดท้าย
ผิดพลาดประการใดวันนี้
แอร์หนุ่มและแอร์จีของท่าน
เป็นตัวแทนของผู้ปกครองทุกท่าน ขอ
เอาเป็นทางการสัตว์เอาเป็นกับเป็น
ขอบคุณมากนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะ รถสวยๆอย่างนี้หาเช่ากันได้นะครับ ตามราคาตาม ระยะเวลาเดินทางนะครับผม ส่งท้ายนะครับ รถดีมากขับนุ่ม โอกาสหน้าเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ รถของคุณช่างสวยเหลือเกิน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเก็บตกบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ